สวัสดียาม ค่ำคืนค่ะเพื่อนๆ อยู่บนแท่นแล้วค่ะ <laughs>
อ้ออ้อ อ้ออ้ออีเสียงไผสี
ไปนี้
ซอ
ซออีอีออ
อีอ้ออ้อ ตักทายไล
เพลงเพราะไหมคะ
หนอ อ้อ อ้ออ้ออี หลายเสียงผู้สี
เมื่อวานมาคุยเรื่อง
ว่าอาย
มาถามเพื่อนๆว่า
พอหนอ
มีใครเหงาบ้าง ไม่มีใครยกมือเลยค่ะ มีมาคนเดียวค่ะ <laughs> แต่ไม่ได้ยกมือ มีมาคน คอมเมนต์คนหนึ่ง คุณอะไรนะ
เสียงซอสีสอดออดว่า
ไลฟ์สไตล์ แต่ไม่ยกมือ
คุกที่ว่าอยากมาเบาต่อ
รู้แล้วว่าทำไมเหงา ไม่สบายค่ะ
สายส่งเสียงสอดต่อ นั่ง
เปลี่ยนอากาศจริงๆค่ะ
ปอ สีซอตา
แต่วันนี้กิน
สะพายโอบอุ้มสายเสียง
ฟ้าทลายโจรไปละ 6เม็ดละค่ะ
สาวสีเอียงบ่าวเวียงใจบา
เดี๋ยวก่อนนอนต้องกินอีก 2 เม็ด
มามั่นใจ
หลังอาหาร 3 มื้อละ
อยากขออายสักสายก็
เมื่อวาน
ว่า
คลิปเมื่อวานนี่มีเพื่อนเข้ามา ทักทายมาดู มีเพื่อนเข้ามา
อ้ออี
37
รีรือ
วิว โอ้ ดีใจ ดีใจ
เอ้ยมาจับใจ
เมื่อก่อนคลิปก่อนก่อนนั้นจะมีอย่างมากก็
เพียงไหน
10 กว่า
ห่วงทำนอ
5-6
งคนึง
คน 10 กว่า
นิ้วนับ
เมื่อวานนี้
นวลนุ่ม
เข้ามา37แล้วค่ะ เมื่อกี้ดู
ขับ
ดีใจ ดีใจ
วิวแววเจ้ยเจ้าผ่านสองสอดรัก ประทับใจ
เพราะไหมคะ เพราะชอบเพลงนี้ คอยคนสีซอ
เสียงซอ เสียงซอจางจืดจนทนไกล ปล่อยป่า ผู้ทาทุกใจ คนหวยให้น้ำเสียงใสของซอ ส่งเสียงซอแววแล้วนี้
ฝนตกมา นิดหน่อยหายไปแล้วค่ะ
หรือเพิ่นมีสาวใหม่สมบ ปล่อยคนถือมนต์ของซอ
ของซอ อ่อนอ่อน
เพราะว่า รอเจ้าของซอ
สูงซอสี
สี
แต่ถ้าเป็นคาราโอเกะร้องได้ค่ะ ชอบร้อง
เสียงซอ เสียงซอจางจืดจนพ้นไกล ปล่อยป่า พุทธาทุกใจ คนห้วยไผ่น้ำเสียงใสของซอ ส่งเสียงซอแววแล้วนี้ หรือพันมีสาวใหม่ บอ ปล่อยคนถือ
มนต์ของซอ
นั่งภาวะ รอเจ้าของซอสี
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่เข้ามาทักทายกันนะคะ ชอบเพลงอีสานไม่รู้เป็นไง มีชีวิตชีวา <laughs> เพื่อนอีสานก็เยอะค่ะ ตอนอยู่เมืองนอกนะคะ ไม่ค่อยมีคนทักเป็นคนเหนือหรอกค่ะ มีแต่คนทักว่า
ไทยนอตอตอแต่ที่ต้องดีส่งให้ฟั
เป็นคนอีสาน <laughs> เหรอ <laughs> เพราะ
ง
ผิวเรา หน้าตาเรา
ถือคนครั้งไม่เบา
ไปทางอีสานหมดเลยค่ะ
ทุกครา
<laughs> ไม่มีทางเหนือเลย
เรียกร้องเร่งเร้าอุรา
<laughs> ถ้าไปเนียนอยู่ทาง
วายเววา
โน้นทางกกอกอะไรนี่ได้เลย
ร้ายประกาศร้อน
<laughs> สบายเลยค่ะ <laughs> ถ้าไปเนียนอยู่กับป้าแตน
ไทยนอตอตอแต่ที่ต้องดีส่ง
ป้า ป้าถอนอะไรนะคะ สบายเลย
หลับไหลจะตื่นขึ้นมา
<laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ
จากบ่